โรเมลู ลูกากู กองหน้าทีมชาติเบลเยียมของอินเตอร์มิลาน กำลังระเบิดฟอร์มได้อย่างสุดยอด หลังซัดประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ พางูใหญ่ภายใต้การนำของกุนซืออันโตนิโอ คอนเต้ รั้งจ่าฝูงในตารางกัลโช่เซเรียอาอิตาลี และมีโอกาสคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้สูงเอามากๆ ลูกากูย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาล่าตาข่ายกับอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัวราว 80 ล้านยูโร ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นการทำธุรกิจที่ไม่ดีนัก แต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า งูใหญ่ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า คอนเต้กล่าวถึงลูกากูว่า ผมยังไม่ลืมว่า มีคนจำนวนมากที่ต้องเปลี่ยนความคิดตัวเองไปเมื่อเราเซ็นสัญญากับลูกากู เพราะพวกเขาเคยบอกว่าลูกากูเป็นนักเตะ overrate แต่ผมพูดเสมอว่าเขาย้ายมาที่นี่เพราะเขามีศักยภาพ เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและยังเก่งขึ้นได้อีก ในเกมลีกฤดูกาลนี้ ลูกากูซัดให้อินเตอร์มิลานไปแล้ว 21 ประตู แถมยังเป็นดาวซัลโวของทีมอีกด้วย ลูกากูมีโอกาสพางูใหญ่คว้าแชมป์ลีก หลังทำแต้มทิ้งห่างทีมอันดับ 2 อย่างเอซีมิลาน คู่อริร่วมเมืองถึง 11 ประตูเลยทีเดียว ภายใต้การทำงานร่วมกับคอนเต้นั้น ลูกากูกลายเป็นกองหน้าที่รวดเร็วและดูแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม อดีตหัวหอกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูมีการเล่นที่พัฒนาขึ้นมากทั้งในเรื่องการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีม จนกลายเป็นศูนย์หน้าหมายเลข 9 ที่สมบูรณ์แบบ อีวาน ซาโมราโน ตำนานกองหน้าทีมชาติชิลีของอินเตอร์มิลานกล่าวว่า ผมคิดว่ามีเพียงโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ และเออร์ลิง ฮาแลนด์เท่านั้นที่อยู่ในระดับเดียวกับลูกากู เขาแสดงให้เห็นถึงการไม่เห็นแก่ตัวในสนาม คาร์ลไฮน์ ลูเมนิเก้ อดีตหัวหอกของอินเตอร์มิลานก็เป็นอีกคนที่ออกมาชื่นชมลูกากูว่า เขาไม่ได้อาศัยเพียงแค่ร่างกายในการเล่นฟุตบอลเท่านั้น แต่เขามีเทคนิคที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนในช่วงที่เขาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาเหมือนได้มาเกิดใหม่ที่นี่กับอินเตอร์มิลาน สิ่งที่ชัดเจนที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงของลูกากูก็คือจำนวนการแอสซิสต์ที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อ โดยการทำไปแล้ว 9 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ โดยก่อนหน้านี้ในพรีเมียร์ลีก 37 เกมหลังสุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาทำแอสซิสต์ไปเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ลูกากูกลายเป็นคีย์แมนสำคัญในเกมรุกของอินเตอร์มิลาน เขาประสานงานกับผู้เล่นคนอื่นๆ อย่างเราตาโร มาร์ติเนส อเล็กซิส ซานเชส รวมถึงอัสลาฟ ฮาคิมีได้อย่างเข้าขาลงตัว ขณะเดียวกันการเล่นของลูกากูในฤดูกาลนี้มีประโยชน์ต่ออินเตอร์อย่างมาก เขาคอยพักบอลในแนวรุกด้วยการใช้ร่างกายที่แข็งแกร่งปะกับแนวรับฝ่ายตรงข้าม แถมผ่านบอลได้เป็นอย่างดี รวมถึงยังมีการตัดสินใจจังหวะชี้เป็นชี้ตายได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพัฒนาไปมากถึงเพียงนี้ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนเลยก็คือ อันโตนิโอ คอนเต้ เป็นคนที่มองเห็นพรสวรรค์ของลูกากูมาตลอด และมีความตั้งใจที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมให้ได้ตั้งแต่สมัยที่ยังคุมทีมเชลซีอยู่เมื่อปี 2017 แต่ในที่สุดคอนเต้ก็ประสบความสำเร็จในการคว้าตัวลูกากูมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปี 2019 และโค้ชวัย 51 ปีก็มีความสุขมากที่เขาได้ร่วมงานกับนักเตะที่เขาชื่นชมมาโดยตลอด วันนี้ลูกากูเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้ง หลังจากไม่ประสบความสำเร็จตลอด 2 ปีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาให้สัมภาษณ์ว่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นเรื่องยากสำหรับผม เพราะหลายๆ อย่างไม่เป็นไปตามที่ผมต้องการ และผมก็ทำผลงานได้ไม่ดีนัก ผมต้องค้นหาว่าตัวเองขาดอะไรไป และมันคงถึงเวลาแล้วที่ผมต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่ ผมต้องค้นหาตัวเองใหม่อีกครั้งกับอินเตอร์ ในวันฝึกซ้อมวันแรกที่อินเตอร์มิลาน ผมแทบไม่คุ้นเคยเลย คุณอาจคิดว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ยากที่สุด แต่สำหรับการฝึกซ้อมของผมที่อินเตอร์นั้น ผมคิดว่ามันหนักกว่า เพราะผมต้องเป็นคนที่ฟิตสุดๆ ผมพูดกับเอเย่นต์ของผมว่า ผมทรมานมากในการฝึกซ้อม เพราะผมไม่เคยเจองานหนักแบบนี้มาก่อน ผมมองไปรอบๆตัวของผม ไม่มีเพื่อนร่วมทีมคนไหนร้องโอดครวญเลย พวกเขาตั้งใจทำงานและเข้ากันได้เป็นอย่างดี ที่อินเตอร์มันเป็นอะไรที่พิเศษมาก เพราะบางครั้งโค้ชจะยืนอยู่ข้างสนาม เขาทำให้มันเป็นเรื่องตลก เขายืนอยู่กับเราตลอดเวลา และมันก็ทำให้เราอยากทำงานหนักมากขึ้น เขากระตุ้นเรามากขึ้น ทำให้ไม่มีผู้เล่นคนไหนยอมแพ้ นั่นแสดงให้เห็นถึงความเข้มข้นในสนาม ลูกากูเล่าถึงความโกรธของเจ้านายหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดหนึ่งว่า เกมนั้นผมเล่นได้แย่มาก ผมเหมือนเป็นนักเตะไร้ประโยชน์ และผมก็โดนเขาวิจารณ์อย่างหนักต่อหน้าผู้เล่นทั้งทีม ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นกับผมมาก่อน คอนเต้กล่าวว่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลูกากูถูกกำหนดให้เป็นกองหน้าตัวเป้าเพียงอย่างเดียว แต่สำหรับที่อินเตอร์มิลาน เขามีบทบาทที่แตกต่างออกไป ด้วยการลงมาล้วงบอลต่ำ เพื่อเปิดช่องว่างให้กับเพื่อนร่วมทีม นั่นมันทำให้เขาสามารถแอสซิสต์ในจังหวะสำคัญได้บ่อยครั้ง ลูกากูกับมาร์ติเนสจะคอยสลับตำแหน่งกันเพื่อป่วนแนวรับคู่แข่ง และในบางจังหวะอดีตหัวหอกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขยับไปเล่นฝั่งขวา เพื่อเปิดพื้นที่ตรงกลางให้คนอื่นๆ สอดเข้ามาทำประตู ความเข้าใจเกมของลูกากูนั้นยอดเยี่ยมมาก เขาปรับตัวกับสไตล์การเล่นและบทบาทใหม่ที่ผมมอบให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตัวเลข 21 ประตูที่เขาซัดไปนั้นไม่เคยโกหกใคร มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของเขาได้เป็นอย่างดี สิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ของลูกากูกับอินเตอร์มิลานนั้นมันน่าเหลือเชื่อมาก เขากำลังนับถอยหลังกับการคว้าแชมป์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีกับสโมสร ในวันนี้คงไม่มีใครปรามาสหรือสงสัยในฝีเท้าของเขาอีกต่อไป เพราะเขาได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งกับอินเตอร์มิลานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว